สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้า วันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม ซูซูกิสวิฟคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถปี สิบเก้า นะคะ ลูกค้า ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันค่ะ วันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเดิมๆนะคะ สีเดิมจากโรงงานมีไฟตัดหมอกนะคะหลอดไฟ แอล อี ดี อย่างนี้นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะยางใหม่ทั้งสี่เส้นไปเลยนะคะ นี่ สำหรับเอ่อ คุณพ่อคุณแม่ที่อยากซื้อให้ลูกนะคะ ไปมหาลัย หรือไม่ก็ พนักงานออฟฟิศนะคะ ประธานร้านเล็กๆอย่างนี้นะคะ โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ สวยมากนะคะ สีแดง เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ Airbag เอ บี เอส พร้อมนะคะ ลูกค้า ภายในใหม่มากนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย นี่เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้า ย้ำราคากันอีกทีนะคะ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะทักมาคุยรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ ผึ้งจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ